นี่นะคะ เจอแล้วนะคะทุกคนค่ะนะคะ โลกของชาวกรีกนะคะ เรียกว่าโลกแห่งโอลิมปัสนะคะ โลกโอลิมปัสนี้นะเขาจะมีทวยเทพแต่ละองค์นะคะที่ขึ้นมานะคะ โลกของเขาจะเป็นแสงสว่างกับความมืด แสงสว่างกับความมืดนะ ได้ตกหลุมรักนะคะ และรักกันนะ เกิดทวยเทพขึ้นมานะคะ องค์แรกเลยนะคะ องค์นี้เนาะ จะเป็นซูสมหาเทพนะคะ ซึ่งมหาเทพนะคะ จักรพรรดินะคะ เป็นซูสนะ ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นลูกของโคนัสนะคะ ทุกคนค่ะ องค์นี้คือนะคะ ชิงบัลลังก์จากพ่อนะคะ ชิงบัลลังก์จากพ่อนะ จนได้ครองโลกของโอลิมปัสนะคะ และครองทุกทิศทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวรรค์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาเป็นคนที่ปกครองทั้งหมด แต่กว่าที่เขาจะได้ปกครองทั้งหมดนะ ไม่ใช่ว่าเขาจะได้ขึ้นมานั่งแท่นบัลลังก์ง่ายๆนะ เขาต้องออกรบนะคะ ซึ่งก็รบกับพ่อของตัวเองนะคะ แต่เขาก็ยังใจดีนะคะ ไม่ฆ่าพ่อของตัวเองนะ เอาพ่อของตัวเองนะคะ ไปไว้ที่กลางทะเลนะคะ ไปไว้ที่หุบเขาที่ไม่มีใครเข้าถึงได้ เขาเรียกว่าหุบเขา นี่นะคะ พ่อก็คือโคนัสนะ โคนัสเนี่ย